หลักธรรม5ข้อเพื่อความสุขในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะพูดถึงหลักธรรม5ข้อที่เป็นเข็มทิศให้ใจเรามีความสุข ไม่ใช่สุขเพราะได้อย่างใจแต่สุขเพราะใจอยู่กับความจริงอย่างไม่ทุกข์ 1. สติการรู้ตัว อยู่กับสิ่งที่กำลังทำไม่ลืมตัวไม่หลงใจ เดินก็รู้ว่าเดินกินก็รู้ว่ากิน ใครมาว่า ใจก็แค่รู้ว่าโดนกระทบไม่ต้องด่ากลับไม่ต้องเก็บ มีสติใจก็เบาเหมือนคนที่รู้ตัวว่าแบกของก็วางได้ง่าย 2. ขันติความอดทน อดทนต่อคนอดทนต่อสถานการณ์ และที่ยากที่สุด อดทนต่อความอยากในใจเราเอง ขันติคือภูมิคุ้มกันชีวิต 3. เมตตายิ้มให้ใจตัวเอง ไม่ใช่แค่ยิ้มให้คนอื่น แต่คือการยิ้มให้ใจตัวเองด้วย บางวันเราท้อเราเหนื่อยก็ไม่ต้องด่าตัวเองให้กำลังใจตัวเอง คนที่มีเมตตาจะมีคนรอบข้างสงบ เพราะใจเขาส่งคลื่นเย็นออกไป 4. พอเพียงพอดีคือสุข ไม่ต้องรวยมากไม่ต้องเด่นมากแค่พอใจกับสิ่งที่เรามีตอนนี้ใจก็เบา ความพอดีคือความมีอยู่ที่ไม่มีความทุกข์ 5. วางเฉยอยู่เหนืออารมณ์ วางเฉยไม่ใช่ไม่สนใจ แต่คือไม่ถูกลากไปกับอารมณ์ ใครชมก็รู้ใครด่าก็รู้ แต่ไม่ต้องตอบโต้อัตโนมัติ การวางเฉยคือพลังที่ทำให้ใจเราอยู่เหนือไม่ใช่ใต้อารมณ์ รวม 5 ข้อนี้ สติขันติเมตตาพอเพียง วางเฉย คือ5เสาในใจที่ทำให้บ้านใจหลังนี้ อยู่ได้อย่างสงบ หลวงปู่ธรรมขอฝากไว้ว่า มีสติรู้เท่าทันจิตเมตตาคิดไม่ทำร้ายใคร มีขันติต่อทุกภัยพอใจกับสิ่งที่มี วางเฉยในโลกใบนี้ใจนี้ จึงมีสุขแท้